สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ เช่นเคยครับผมเช่นเคยก็มาแบ่งปัน เทคนิคการสร้างรายได้ในแอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับผมนะ เพื่อนๆคงจะรู้จักกัน บ้างหรือว่าไม่รู้จักกันบ้างนะครับผม ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับผมแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ดรอปริช ก็เป็นแอปคล้ายๆกับ แอป Lazada Shopee นี่แหละครับผมแต่สินค้าแล้วก็รูปแบบ การ ทำการตลาดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกัน ในส่วนของแอป ดรอปริช เนี่ยจะทำการตลาดในรูปแบบของ Affiliate Marketing นะครับผม Affiliate Marketing ก็การบอกต่อนี่เองนะครับผมการบอกต่อคนต่อคน หรือการจะเพื่อนๆจะบอกต่อในรูปแบบของการไลฟ์สด การไลฟ์หรือว่าการ มาแบ่งปันแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับผมแบบออฟไลน์ก็ได้จะแบบออนไลน์ก็ได้ ถ้าเหมือนกับว่าเพื่อนๆไปแบ่งปันแบบออฟไลน์ก็ไปชวนคนเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปชวนคนนะครับผมไปชวนคน บอกว่าเอ้ยไอ้เพื่อนเอ้ย เรามีแอปพลิเคชัน ทำเงินนะ อยากให้นายทำกับเราด้วย ลองมาทำดูลองมาเรียนรู้ดูนี่ก็คือการชวนคนแบบออฟไลน์หรือว่าเพื่อนจะ ออนไลน์ ก็ชวนเพื่อนทาง Facebook ทาง LINE ทาง Messenger นะครับผม เช่น ทักแชทไปแล้วก็ ไปพูดคุยสอบถามหรือว่าเพื่อนๆจะไลฟ์สดก็ได้ จะโพสต์คลิป จะทำอะไรก็ได้เพื่อ หาลูกค้ามาลงทะเบียนในแอปพลิเคชันนะครับผมนี่คือรูปแบบของการบอกต่อ นะครับผมเราก็ รับกำไรเปอร์เซ็นต์รายได้ 50-70% ไปนะครับผม แล้วก็นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสินค้าก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับ สุขภาพนะครับผมสุขภาพเครื่องสำอางมี2หมวดหมู่นะครับผมมี2หมวดหมู่ นะครับ แล้วก็นะครับผม แล้วก็เราก็มาทำการตลาดนี่แหละมาหาลูกค้าอย่างเดียวนะครับ มาหาลูกค้าให้กับแอปพลิเคชัน เราก็รับกำไรเปอร์เซ็นต์จาก การเป็นนายหน้าให้กับแอปพลิเคชัน 50-70% ไปนะครับผมนะก็คล้ายๆกับนายหน้าค้าที่ดินเหมือนสมัยก่อนนะครับผม เหมือนนายหน้าขายที่ดิน รับ 3% ไปแต่ว่า แต่ว่าเรามาเป็นนายหน้าในรูปแบบของแอปพลิเคชัน เราก็รับเปอร์เซ็นต์รายได้ไปนะครับผม นะ เดี๋ยวขอท้าความนิดนึงนะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกับ แอปพลิเคชัน ช้อปปิ้งออนไลน์ Droprich กันมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์คล้ายๆกับ แอป Lazada Shopee นะครับผม คล้ายๆกับแอป Lazada Shopee Lazada กับ Shopee เป็นสินค้า ทุกชนิดเลยกอไก่ถึงงอนกฮูก สากกระเบือยันเรือรบนะครับสินค้าเยอะมากเป็นหมื่นๆแบรนด์ ในแอปพลิเคชัน Lazada และ Shopee ส่วนรูปแบบทำการตลาดของ Lazada Shopee ก็ รูปแบบการ โฆษณา โซเชียลมีเดียต่างๆทีวี YouTube แพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม Lazada กับ Shopee ก็ เขาก็ใช้ดาราเนี่ยใช้ดาราเป็นสื่อชักนำให้กับ ลูกค้ามาลงทะเบียนนะครับผมเขาจ้างราดาเป็นหมื่นๆล้านในแต่ละปีนะครับผมเขาก็ ขาดทุนเพื่อต้องการ user นะครับผม แล้วก็แอป Droprich ก็เช่นกันนะครับผมก็ต้องการ user แต่รูปแบบของการหา user เนี่ยแตกต่างกัน นะครับผม การหา user ของแอปพลิเคชันที่ผมทำการตลาดให้อยู่ก็ เขาต้องการให้ ทุกคน ที่ต้องการอยากจะมีรายได้กับแอปพลิเคชัน มาหาลูกค้าเอง แล้วก็รับ กำไร 50-70% ไปทางแอป Droprich ก็จ่ายทางหลังบ้านเราก็สามารถที่จะ เบิก รายได้จากแอปพลิเคชัน ได้แบบเรียลไทม์เลยครับเบิกได้ทุกวันนะครับผมเบิกได้ทุกวัน เยี่ยมมากๆนะครับก็ เพื่อนๆอยากรู้ว่าวิธีการสร้างรายได้กับแอป Droprich เนี่ย จะสร้างยังไง สร้างยังไงล่ะพี่ต้าถึงจะมีรายได้กับแอป Droprich ก็ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ผมจะ share screen หน้าจอนะครับผมจะ share screen หน้าจอเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูแอปพลิเคชันพร้อมๆกันและเพื่อนๆจะได้เห็นภาพด้วยนะครับผม นะครับสักครู่นะครับผม ทำการ share screen หน้าจอเลย จะเห็นรูปผม เล็กๆอยู่นะครับผมเล็กๆอยู่เห็นไหม ผมจะไว้รูปผมด้านบนนะครับผมด้านบนนะ ด้านบนเลยเห็นไหมเห็นไอคอนเล็กๆไหม เห็นหน้าผมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะกดไปที่แอปพลิเคชัน Droprich นะครับผม เข้ามาในแอป ดรอปริช แล้วนะครับผมก็ จะเห็นได้ว่าอันนี้โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ยังไม่หมดนะครับผมเพื่อนๆเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะ เข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย จะเห็น รูปสไลด์นะครับเป็นแผ่นภาพสไลด์เป็น Product ในแอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆ60 กว่าแบรนด์นะครับผม60 กว่าแบรนด์ แล้วก็ต่อไปจะ สินค้าก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับในแอปพลิเคชันนะครับผม เป็นหมื่นเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับผมแบรนด์นะครับต่อไปนะ ช็อปกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับผมเราเข้ามาทำการตลาดอย่างเดียวหาลูกค้าให้กับแอปพลิเคชันแล้วก็รับกำไรรายได้ไปนะครับผม เพื่อนๆต้องมีลิงก์ก่อนนะครับผมต้องมีลิงก์ธุรกิจ เพื่อที่จะทำการตลาดหาลูกค้าได้นะครับผม ลิงก์ธุรกิจก็ไม่ยาก เพื่อนๆสามารถมีได้ทุกคนนะครับผม อันนี้คือลิงก์นะครับลิงก์เราก็สามารถที่จะคัดลอก ลิงก์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาปากกาก่อนแป๊บเดียว ปากกา ปากกาปากกา ปากกามาแล้วเดี๋ยวไปที่แอป สักครู่นะครับผม อันนี้คือลิงก์ธุรกิจนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนให้ดูลิงก์ธุรกิจก่อน เพื่อนๆว่าทำยังไงล่ะพี่ต้าถึงจะมีลิงก์ได้ไม่ยากเลยครับผมลิงก์เนี้ย เราคัดลอกได้นะครับผม เราสามารถที่จะคัดลอกได้ ลิงก์รับสมัครเราสามารถส่งให้กับใครก็ได้สมัคร เขาสมัครซื้อสินค้าในแอปของเขาเอง กำไร 70% จะเด้งมาเรานะครับผม นะ ทำยังไงถึงจะมีลิงก์ได้ 1 เพื่อนๆต้อง สมัครจากลิงก์ผู้แนะนำก่อนนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้แอปพลิเคชันยังไม่คลอดนะครับผมไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดทาง App Store Play Store ได้นะครับผมตอนนี้ผ่านระบบเว็บแอปอยู่นะครับผมต่อไปน่าจะพัฒนาลงสามารถที่จะดาวน์โหลด ทาง App Store และ Play Store แล้วก็ Huawei Gallery ได้นะครับผมตอนนี้รอไปก่อนนะครับผม ไม่น่าจะเกินสิ้นปีนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับนะช่วงนี้ก็ทำงานผ่านเว็บแอปไปก่อนนะครับผม ขนาดทำผ่านเว็บแอปนะครับผมตอนนี้มี user ถึง 1 ล้านกว่า ID แล้วนะครับผม ที่เข้ามาเป็นลูกค้า แล้วก็เป็น partner รับรายได้กับ แอป ดรอปริช นะเป็น 1 ล้านกว่าคนแล้วนะครับผม ถือว่า 1 ปี 1 ล้านถือว่าเร็วมากๆนะครับผม ถือว่าเปิดตัวเร็วมากๆนะ เพื่อนๆอยากมีลิงก์ก็แค่ สมัครจากลิงก์ผู้แนะนำแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้ง เข้าไปเริ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะในแอปช้อปปิ้ง กดเข้าไปเพื่อนๆก็จะเห็นสินค้าก็ เลือกช็อปกันได้เลยนะครับผมนะ ช้อปปิ้งหนึ่งครั้ง ชิ้นเดียวเดี๋ยวผมกดไปที่สินค้านะครับผม อันนี้ของผมจะมองเห็นในราคา ของ BO นะครับผม จะมองเห็นในราคา BO 50% แล้วนะครับผม อันนี้ส่วนของสินค้า ชุด แจกให้กับสมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไปช้อปปิ้งฟรีได้นะครับผมแต่เสียค่าจัดส่งอย่างเดียวนะครับผม ที่เป็น0 บาทนะครับเพื่อนๆช็อปได้ทุกตัวเลยนะมีประมาณ9แบรนด์ มีประมาณ9แบรนด์นะครับผม เพื่อนๆสามารถ ที่จะเข้าไปช้อปปิ้ง เอาไปใช้สินค้าลองใช้ก่อนนะครับผม ลองใช้ก่อนนะ อันนี้ของผมจะมองเห็นในราคา 50% แล้วนะครับผม 50% นะครับผม เพราะว่าผมอัปเกรดตัวเองเป็น BO นี้สามารถมองเห็นสินค้า 50% ทุกตัวในระบบแอปพลิเคชันนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวออกไปหน้าหลักก่อน เสียงอัสซานอยู่ตอนนี้ เพื่อนๆลองนึกดูนะครับผม เวลาเราไปซื้อของตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆหรือว่าตาม Shopee Lazada ซื้อครั้งแรกไม่ลด ครั้งที่2ไม่ลดครั้งที่3ก็ไม่ลด แต่ในแอป ดรอปริช ซื้อครั้งแรกไม่ลด แต่ว่า สิ่งที่ไม่ลดมาพร้อมกันเลยนะครับผมซื้อครั้งแรกไม่ลด สิ่งที่ได้คือ ลิงก์ธุรกิจ สิ่งที่ได้คือลิงก์ธุรกิจ สามารถที่จะสร้างลูกค้ารับรายได้กับแอป ดรอปริช ได้ 2 สินค้าในระบบทุกตัว ทุกแบรนด์ ทุกตัวในแอปพลิเคชัน เพื่อนๆ ซื้อครั้งต่อไป เพื่อนๆจะได้ 50% ทุกตัวนะครับผม ได้ 50% ทุกตัว นะครับผม 3 คุ้มอะไรอีก คุ้ม เพื่อนๆจะได้ เรียนรู้ ได้พัฒนาตัวเองนะครับผม ได้พัฒนาตัวเองสำหรับเพื่อนๆที่อยาก จะมีรายได้กับแอปพลิเคชัน เพื่อนๆเข้ามาดูไลฟ์จากเจ้าของระบบนะครับผม จากเจ้าของระบบนะ สามารถพัฒนาตัวเอง มี เจ้าของแอปพลิเคชันมาไลฟ์สอนงานให้กับเพื่อนๆนะครับผม จากคนที่ไม่เป็นออนไลน์เลยก็สามารถที่จะ เก่งเป็นมือโปรสามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้แล้วก็รับรายได้กับแอป ดรอปริช แบบ สบายๆนะครับผมนะ แล้วก็ เพื่อนๆ ไม่ต้อง ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเลยนะครับผม ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสินค้า ทั้ง เตรียม Product เป็นพันๆหมื่นๆแบรนด์ในแอป เพื่อนๆเปรียบเสมือนเจ้าของสินค้าทุกตัว สามารถที่จะรับกำไร 70% ได้ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องแพ็คของเอง มีคนพัฒนาแอปพลิเคชันให้ มีคนพัฒนาระบบ การรับตังค์แบบเรียลไทม์ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลตัวนั้นเลยนะครับผม นะเราแค่เข้ามาทำการตลาดหาลูกค้าอย่างเดียว บอกเลยว่าอย่างเดียว งานอื่นๆ แอปพลิเคชันทาง ดรอปริช กรุ๊ป ทาง ดรอปริช กรุ๊ป จัดการให้หมดเลย เพื่อนๆมาทำการตลาดอย่างเดียว เป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมเพื่อนๆ ต่อไปจะไม่มีระบบ ตัวแทนสินค้านะครับผมเพราะว่า จะทำการตลาดยาก ทุกคนจะหลั่งไหลเข้ามาในแอป ดรอปริช นะครับผม เพื่อนๆเข้ามาในช่วงนี้นะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอคลิปนี้นะ อย่าพลาดโอกาสนะครับผมลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาซื้อสินค้านะครับผม เข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาเรียนรู้ไลฟ์ นะครับผม เข้ามาเรียนรู้ไลฟ์มาศึกษา เข้ามาทำการตลาดหาลูกค้าให้แอป แค่นี้เพื่อนๆก็รับ รายได้ แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมแอปพลิเคชันกันหน่อย อันนี้ ผมสร้างกำไรมาอยู่ที่ 25,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม สร้างรายได้มาประมาณ 25,000 กว่าบาท ก็นี่อันนี้เป็นกำไรล้วนๆนะครับผมเป็นกำไรล้วนๆนะ ผมแค่ซื้อสินค้าหนึ่งอย่าง แล้วก็ที่เหลือก็ สร้างลูกค้า สร้าง partner นะครับผม อันนี้คือกำไรที่เบิกถอนได้ เบิกใช้มาแล้วนะครับผมเบิกใช้มาแล้วนะ แอปพลิเคชันก็ อันนี้เป็นหนังสือนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไป ซื้อได้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ กับการทำธุรกิจนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆมาทำธุรกิจดรอปริช ทุกคนต้องมีหนังสือเล่มนี้นะครับผมนะเข้าไปซื้อได้เลย4เล่มนะครับผม อันนี้ก็ความสำเร็จนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะ เพื่อนๆมาทำแอปดรอปริชสักพักหนึ่ง มีรายได้เกิดขึ้นก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราว ดีๆให้กับ ผู้คนได้นะครับผมอันนี้น้องทิพย์นะครับน้องทิพย์นะ น้องทิพย์เห็นไหมตอนนี้ จดทะเบียนในรูปแบบของเป็นบริษัทแล้วนะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดมีรายได้กับแอป Droprich 1,800,000 ขึ้น ทาง เจ้าของแอปพลิเคชันบอสกุมภาก็ มา เปิดบริษัทให้ทุกคนนะครับผมอันนี้บริษัท ฟินมอร์เดอะริสของน้องทิพย์ ก็รับไปแล้ว15 ล้าน มีเห็นไหมมี Rich Point มี Rich Point เข้ามาด้วยโอ้โห15 ล้านโอ้โหเยี่ยมมากๆ15 ล้านแล้วนะ น้องอีฟล้านหนึ่ง อันนี้ใคร เยี่ยมมากๆเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไป อ่านได้นะ อันนี้หญิงเมย์800,000ก็เข้าไปอ่านเรื่องราวที่เพื่อนๆเล่าได้นะครับผม อันนี้ครู แนนเป็นข้าราชการ ก็ออกจากคุณครูแล้วก็มาทำดรอปริสโดยตรงแล้วนะครับ เยี่ยมมากๆเพื่อนๆเข้ามาส่องได้นะครับส่องได้นะ อันนี้ณนนท์500,000อันนี้ใครอ่ะ วีรวรรณ400,000 กว่าบาทนะ อันในดรอปริสไม่มีนักธุรกิจที่ว่า ดังๆมาเลยนะครับผมส่วนมากจะเป็น no name แล้วก็ อันนี้เป็น upline ของผมเองนะครับผมเป็นผู้แนะนำ คุณสุพัฒน์380,000แล้ว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับผมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่าน ของเพื่อนๆได้นะครับผมนะ เยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก่อนนะ โอเค อันนี้ก็มีรายได้เด้งมา20 บาทนะครับผม20 บาทก็จากไหนเดี๋ยวไปดู ถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้าที่เยอะแล้วก็ ลูกค้าที่เยอะ volume กำไร 20 บาท 60 บาท 40 บาทเนี่ย จะเด้งมาเยอะเช่นกันนะครับผม เพราะว่า อันนี้คือส่วนของ ค่าสอนทีมนะครับผมค่าสอนทีมแต่เราไม่ได้สอน ชั้น G2 G3 นะครับผม ชั้น G3 เนี่ยเราไม่รู้จักเลยเห็นไหม อันนี้ลูกค้าจากไหนก็ไม่รู้จักนะครับผม G3 เนี่ย ที่รายได้เด้งๆมา เพราะว่า เราแนะนำไปหนึ่งคนใช่ไหมครับผมติดตัวเราเนี่ย เขาไปทำการบอกต่อ อันนี้คือ กำไรจากกล่องสินค้านะครับผม จะเด้งมาเรา เขาไปบอกต่อทำการตลาดของเขาเองนะครับผมแต่กำไรตรงนี้เด้งมาเราด้วย5ชั้นนะครับผม5ชั้น ชั้นที่1ก็60 บาท 2 40 3 20 4 20 5 20นะครับผม อันนี้คือส่วนของกำไร cashback นะครับผม cashback 1 risk point เท่ากับ1 บาทนะครับผมอันนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆ สามารถเบิกถอนได้นะครับผมเบิกถอนได้แบบ real time นะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีลูกค้าที่เยอะนะครับผมติดตัวแล้วก็ลูกค้าเหล่านั้นนะเขาไปทำการตลาดของเขาเอง ในส่วนของ20 บาท40 บาท60 บาทเนี่ยจะเด้งมาเป็นวินาทีเลยนะครับผม เพื่อนๆลองนึกดูถ้าเกิดว่า เราไปทำการตลาดสัก 10,000 คนเนี่ย แล้ว 10,000 คนเหล่านั้นน่ะ เขาไปแตกลูกค้าของเขาเองนะครับผมไปแตกลูกค้าของเขาเอง ไอ้ตรงนี้ เป็น passive income นะครับผม เรียกได้ว่าจะเป็น passive income ได้เลยนะครับผมนะ เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆ โอเคนะครับผม ก็ อยากฝากบอกถึงเพื่อนๆที่ มองหานะครับผม มองหาอยากที่จะมีรายได้เสริม หรือว่ารายได้เพิ่มหรือว่าว่างงานอยู่นะครับผม ว่างงานอยู่นะ ก็สามารถ เข้ามาเป็น partner กับผมได้นะครับผมหรือว่า ใครแนะนำเพื่อนๆก็สามารถที่จะ สมัครแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ มาทำ ดรอปริช ไม่ใช้เงินนะครับผมใช้เงินแค่ซื้อสินค้า ช้อปปิ้งเหมือนกับช้อปปิ้งแอป ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับผม ช้อปปิ้งแล้วก็ได้ธุรกิจ หลังจากนั้นแหละอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะอยู่ที่ตัวเราเรามีทักษะแค่ไหนล่ะที่จะสร้างลูกค้าให้กับเราได้เยอะๆ แล้วก็รับกำไรตรงนั้นแหละตรงนั้นคือกำไรนะครับผม หลังจากนั้นคือ สร้างลูกค้าอย่างเดียวนะครับผม สินค้าในแอปพลิเคชัน ทุกตัวดีหมดเลยนะครับผม ผมว่าจะไม่ซื้อแล้วแต่ มันใช้ดีใช้แล้ว ร่างกาย เกิดผลลัพธ์ได้ดีมากเมื่อก่อนหน้าตา ไม่ขนาดนี้นะครับผมนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตอนนี้ก็ เริ่มกินคอลลาเจนกินไฟเบอร์ดีท็อกนะครับผมหน้าตาเริ่มดีขึ้นนะ สุขภาพก็ดีขึ้นนะครับผมนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานอยู่นะครับผมหรือว่ามองหาอาชีพเสริม แอป ดรอปริช นะครับผมคือทางรอด ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเป็น partner กับผม เป็น partner กับแอป ดรอปริช นะครับผมก็ ทักแชทมา ได้เลยนะครับผมผมยินดีแบ่งปัน นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะสมัครด้วยตนเองก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์สมัครใต้คลิปไว้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดนะครับ โอเคมีอะไรก็ทักทายมาได้เลยนะครับผมยินดีแบ่งปันทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาแบ่งปันกันอีกนะครับบ๊ายบายครับ